อันนี้ หนาวแล้วครับเปิกครับมาก็ สวัสดีนะนะทุกคนนะครับ วันนี้ลุย
ที่หยุดยาว
หยุดยาวครับน้ำเพิ่งลงครับ วันนี้มาสองคนครับ
ดำนา
ลำน้ำพองสดใสเสมอ ปลาก็ พอพอ โอเคอยู่นะครับนี่ไฟปลา นี่คนละถังนะครับ อันนี้เซียนออดกับ เซียนออดติดงานครับ เมียบอกว่าถ้ามาก็ เอาเสื้อผ้ามาด้วยครับ
สงสัยจะให้อยู่หลายวันครับ
เขาคงฮะ เขาคงจะให้นอนคืนนะ
เนี่ยแต่อันก็ดีแท้
เมีย เข้าใจ ผู้เป็นสามีนะครับบอกให้เอากระเป๋ามาด้วยเลย เอามาหลายๆวัน น้ำแรงครับ แดดร้อนด้วยครับ ถ้า ไม้ครับ อ้าวแข็ง ปลาวันนี้ไซส์สวยนะครับ ไม่ แต่ไม่รู้ว่าเหมือนกุดแคนไหมว่าไม่เคยไปครับ <laughs> เห็นเซียนเขาเล่ากันว่า
แคนแดงเดือด
กุดกุดแคนเนี่ยเดือดมากครับ พวกผมไม่ไปแล้วครับ <laughs> แคนกุดแคน
ลงเหยื่อครับ
ลงเหยื่อครับ <sighs> ร้อนครับอากาศร้อนโคตรร้อนเลยครับวันนี้
เอาไง โอเคครับ
หมายนี้หมายหมายช่างออสครับหมายเพื่อน แต่วันนี้ต้นไม้มันมาอยู่ตรง
เขาเขาเขา เขาลากต้นไม้มาไว้ให้แล้วครับ
เขาลากต้นไม้มา
โอ้โห
บังทางไว้
เขาลากต้นไม้มาไว้ให้แล้ว ไว้ให้ปลาอยู่ครับ ปลาขึ้นสบายเลย นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วครับ
นี่ครับ
น้ำตื้นๆครับ เอ้าอุ้ย ผมตกใจ <laughs> โอ้ ไม่ได้โชว์เขาเลยครับ อันนี้ก็ ปลาก็โอเคอยู่ครับวันนี้น้ำลงใหม่ๆเลยครับ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วไปน้ำเยอะ
น้ำเยอะจนน่ากลัวครับ
น้ำเยอะไม่มีที่ตกครับน้ำเยอะมันอมป่า
น้ำเยอะได้แต่ปลา
ลงปุ๊บมาเลยนะครับปลาเนี่ย นั่นเห็นไหมครับ
ไปไงครับ เอาแล้วครับ
นี่ครับโอ้ยสวยๆครับเนี่ยสวยๆเลย นี่ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอากล้องไว้ยังไงครับ เอาอย่างนี้ได้ไหม
ต้องทำขาสงสัยต้องทำขาจับครับ
หาจับก็ซื้อมาครับ
มาแล้วครับ เอาแล้วครับโอ้หลุดครับอีกแล้วครับท่าน
หาจับอยู่บ้านสองอันสามอันไม่ได้ออกมาจากอัน
ขาตั้งครับต้องเป็นขาตั้งด้วย
ขาตั้งอะไร ซื้อไว้อยู่ดี กลัวมันล้มครับขาตั้ง
ธรรมดาครับมือมือกล้องไม่มาวันนี้
มือกล้องออสไม่มาครับปกติจะเป็นหน้าที่เขา นั่นครับเห็นไหมอุ้ยหลุด
อ่า มาดูดูแล้วครับ
โอ้
ดูเหมือนกันครับ
ปลาเล็กครับเห็นหางมันเลยครับเมื่อกี้นี้ สายแว่นครับ
ครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้ว
นะครับมาอีกแล้วครับนะครับ
แหม
ข้างหน้าขึ้นดีนะครับ มาแล้วครับ
มาเกียดครับ
เอาหางมาเตะเหยื่อผมแล้วครับ อุ้ย
เดี๋ยวนี้
ผมนี่ ไม่ได้หรอกครับปลานะ เพราะผม มองกล้องด้วย ไม่มีสมาธิครับ ดูคนข้างหน้าแล้วกันนะครับ
ลงเดียวครับ
ดูครับลงเหยื่อแล้วครับ
ลงเดียวครับ ทำสายมันตึงครับ รอ
รออย่างเดียวครับ ผมก็ไปข้างๆกันเนี่ย ดึง
เอาละครับเอาละครับเอาละครับดูปลายสายนะครับ
ช้าม
เอาละครับเอาละครับดูปลายสายครับ
เห็นไหมครับ
<laughs> มาแล้วครับว้าวหลุดอีกแล้ว
นี่ครับ
เอ๊ะก็หลุดดีแล้ววะ
เบ็ดไม่ได้มาตรฐานครับนั่นของผมมาแล้วครับ มาหยอกผมอีกแล้ว
โอ้ย
นั่นครับผมบอกแล้ว อันนี้เอาจริงครับ
สงสัย สงสัยจะใส่กึ่งกล้ามแล้วครับ
นี่เอาจริงครับ
อ่ากำลังจะนั่นครับ
ปลาปลาจะชอบเข้าตอนเราอยากตอนค่ำๆครับ ตอนเราจะกลับบ้าน อันนี้ก็ประมาณบ่ายสองเลย
โอ้โหทิ้งลงเอาเลยครับทิ้งลงเอาเลยครับ
โดยประมาณนะครับ ดูครับดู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  ให้ดูคัน
ทิ้งลงคาบเลยครับเมื่อกี้ ดึงไม่ทัน ไวเกินโอ้ไวเกิน
นั่นเห็นไหมครับ นั่นนะครับ
ทิ้งลงไวเกินเลยครับ
เราจะมาลองกลางคืนสักครั้งครับ
จริงวันนี้ขึ้นไปเช่าไฟเขา
สักวัน
<laughs> ไม่ได้เตรียมใจมาครับ
ทิ้งลงเป็นกินเลยนะครับเนี่ยดึง อ่ะปล่อยแล้ว ผมก็สับไม่ทันครับมัวแต่
ทิ้งลงเล่นเลยนะครับ
จับโทรศัพท์ครับ
ลงเหยื่อครับสำ เก็บสายครับรอ
เหยื่อน่าจะหมดครับเพราะว่ามันดึงไปแรงๆเลยเมื่อกี้ อุ้ย บอกแล้วถ้ามีคนนั่งอยู่ข้างบนนะแตกนะครับ หัวครับ ไม้แบบนี้
โอ้โห หมายดีครับ
ไม้แบบนี้ครับไม้แบบนี้ไม่ต้องเคาะครับ
หมายนี้ครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับหมายนี้
ไม้แบบนี้ไม่ต้องเคาะ
เลือดก็ไม่ต้องครับ
เลือดนานๆครั้งครับ เดี๋ยวมันหนีครับ
เดี๋ยวจะอิ่มเลือดครับ
ผม ดูนะครับดูคันเบ็ดผมไว้
ลงเหยื่อครับ เก็บสายครับ
ไม่ตอดเลยครับทีนี้ หมดครับ
อืม
ดูมันอายกล้องครับ
โอ้ย
ไม่อายครับ
เสียเส้นเลยครับ
คนโอ้มาแล้วครับ มากินแล้วครับ
มันเล่นจนเสียเส้นเลยครับ
ไม่ครับโอ้โหมาจนได้ครับ นี่ครับ สวยๆครับสวยสวยๆ ดิ้ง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 อยู่เนี่ย
มันเล่นจนเสียเส้นเลยครับ
โอ้ย หลุดแล้วครับ เฮ้ยถ้าของเหยียบตรงเลี้ยนี่แหละ เบ็ดไม่ดีครับซื้อมาตั้งแต่ ปีที่แล้วครับ ฉลามดำ เบอร์สิบสอง เมื่อก่อนมีฉลามแดงครับ สุกัญญาฟิชชิ่ง เจ๊เขาไม่เอาแดงมาขายเขาเอาดำมาแล้วทีนี้
เดี๋ยวเอาอีกแล้วครับโอ้โหตัวนี้น่าตัวนี้สวยครับสวยตัวนี้
น่านมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ
ตัวนี้ไซส์สวยครับ ไม่
นี่ครับ
ถ้าเจอเบ็ดทองช่างอ้อนต้องจะหนาวครับ
ผมก็สงสารอยู่ครับเพื่อนผม เมียบอกว่ามาตกปลาได้ครับ แต่ให้ขนเสื้อผ้ามาด้วยครับ เมียบอกว่าให้มานอนตกเลย นอนสักเดือนนึงไม่ต้องกลับบ้าน <laughs> ติดอีกแล้วครับ ขออนุญาตปิดคลิปนะครับเอาเอาปลาก่อนครับช่วงนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ครับเอาหมายหน้าครับ อ่า มาแล้วครับ ถ่ายทอดสดโอ้ <laughs> ถ่ายคลิปครับ สำหรับนานาครับ ที่ไม่ได้มาครับก็นั่งก็ดูก่อนครับ ดู ทีมงานสหายฟิชชิ่งครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดซับตะไคร้ วันนี้มาสองคนครับโอ้หัดสร้างออดเห็นก็เอา หมวกมาส่งเด้อเมื่อนี้เอาหมวกน้อยมา
โทรบอกช่างวัดเอา เมียมาส่งอยู่
นี่ครับดูกันแบบ จะๆครับ
โอ้ของแหงวาย
มาแล้วครับมาแล้วกดแล้วครับ
เอาละครับโอ้โห
ดูนี่ครับโอ้ย ไซส์ไซส์อะไรนะไซส์กุดแคน
แต่มินิมินิ
ผมก็เป็น เอฟ ซี พี่ ฟิชชิ่งมินินะครับ ดูทุกวันครับ วันไหนว่างก็ดูครับ
ดูบ่อยครับ เพราะว่าบ้านตลอด
ตรงนี้ดูแกบ่อยพี่ ก็สว่างไหนวะ จำจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ชอบครับ เดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนครับ จะไปเยี่ยม
แม่น้ำปลาแม่น้ำท่าจีน แม่น้ำนี้ครับ
ไปหาเราเลย <laughs> ผมอยากไปซิดน้ำจากมือนะเอา เรา เราไม่ เราไม่มีสปอนเซอร์หรอกครับ เดี๋ยวเราก็ทำเองครับ ก็คือเราไปได้ทุกที่ ดูนะครับ